มังงะ OneShot ตอนเดียวจบ เกิดใหม่ไปหักธงของนางร้ายเพื่อนางเอก
ผมสีเงิน ตาสีฟ้า ท่าทางเท่ๆ ทางทักษะด้านวรรณกรรม บุตรชายคนที่สามของเอิร์ธซึ่งมีพ่อเป็นผู้บัญชาการอัศวิน และเป็นองครักษ์ของมงกุฎราชกุมาร ฉันเอง ฟากิส เป็นผู้ชายประเภทสองมิติ ผมมักจะพูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆ ลิเลีย ฟอนบาเรนไฮ คู่หมั้นแสนสวยของเจ้าชาย เนื่องจากเป็นองครักษ์ของเจ้าชายจึงได้พบเธอบ่อยๆ แต่ว่าทำไม เธอจะจำฉันได้ไหมนะ นี่คือโลกของเกมโอโตเมะ ฉันใช้เวลาสักพักกว่าจะรู้ว่าฉันได้กลับชาติมาเกิดในโลกของเกมโอโตเมะที่พี่สาวของฉันเคยเล่นเมื่อชีวิตก่อน ยังไงก็ตาม ฉันบอกได้อย่างหนึ่ง ฉันไม่ได้ตายโดยอุบัติเหตุตอนอายุยังน้อย ไม่ ฉันไม่สนใจเรื่องนี้ มันไม่สำคัญ ไม่ว่าชาติก่อนจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ฉันอยู่ในโลกของเกมแล้ว ตอนนี้มันชัดเจนแล้ว ฉันจะทำให้ดีที่สุด
คุณฟาเกส
โทษทีที่หยาบคายนะครับ ตาได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย เนื่องจากนี้เป็นเรื่องฉุกเฉิน
อ๋อ ค่ะ
เบาจัง ความทรงจำในชีวิตก่อนของฉันกลับมา ฉันรู้ เธอใช้ความพยายามมากแค่ไหนกับการเป็นคู่หมั้นของเจ้าชาย ไม่ได้นอนหรือพักผ่อนที่เพียงพอ เครียดจนปวดท้อง อาเจียนเป็นเลือด จนถึงกับทรุด จริงๆ ทุกคนควรพยายามมากขึ้นเพื่อช่วยเหลือเธอ คุณควรพักผ่อนให้มากพอนะ ดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วย
สักวันฉันจะกลายเป็นราชินี เมื่อคิดถึงหน้าที่ที่ต้องแบกไว้บนบ่า มันเลยทำให้ฉันคิดได้ว่าพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
เจ้าชาย ควรจะพูดว่าเขาไม่เคยได้ทุ่มเท แม้แต่1 ใน 10ของลิเลียเลย เฮ้อ และที่ไม่น่าให้อภัยยิ่งกว่านั้น คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านางเอกที่มีกำหนดว่าจะปรากฏตัวในอนาคตเลือกเจ้าชาย การหมั้นของลิเลียจะถูกยกเลิก เธอจะถูกกล่าวหาว่ากลั่นแกล้งนางเอกด้วยความหึงหวง ถึงขั้นถูกบังคับให้โดนเนรเทศ พวกเขาทุกคนน่ะโง่ใช่ไหมล่ะ ฉันอยากให้เธอมีความสุขมากพอ มากพอที่จะคุ้มค่ากับความพยายามของเธอ ความคิดนั้นมีค่ามาก ผมรู้สึกภูมิใจจริงๆ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียวที่พยายามมากขนาดนั้น ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ได้โปรดพึ่งพาคนรอบข้างสักหน่อย ผู้คนที่รู้ถึงความพยายามของคุณจะมีความสุขที่สามารถพึ่งพาคุณได้ แน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน
อ๋อ
สวยแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นคุณปู่นี่ ดันเอานิสัยจากชาติที่แล้วมาใช้ซะได้ หยาบคายชะมัดเลย ค่ะขอโทษที่หยาบคายครับ
มาไม่หรอกค่ะ ฉันแค่แปลกใจ ขอบคุณนะคะ
โอ๊ยหมดกัน ความเป็นสุภาพบุรุษของฉัน ผมจะออกไปคุยกับหมอข้างนอกก่อน วันนี้ก็พักผ่อนเถอะนะครับ
คุณฟรานซิส จริงเหรอคะ ฉันพึ่งคุณได้จริงๆเหรอคะ
ฉันเดาว่าเธอคงไม่มีคนรอบตัวที่คอยพึ่งพาได้ ถ้าขอร้องในฐานะว่าที่ราชินีในอนาคต จะมีคนมองเห็นจุดอ่อน เดิมทีคุณโอเคกับคนอย่างผม
ถ้า เจ้าชายควรจะให้การสนับสนุนครับ
ยินดีเสมอและให้กำลังใจเธอ ดังนั้น ฉันเลยทำงานหนักมาก นางเอกในเกมส่วนใหญ่จะร่าเริงสดใส เวลามีอันตรายจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เป้าหมายแรก บุตรชายของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ว่าที่นายกคนต่อไป เซิร์ส เราเป็นเพื่อนกัน ได้ยินว่าเขามีปัญหากับคู่หมั้น ฉันจะปลูกฝังสามัญสำนึก พร้อมกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ฉันจะทำให้เขารู้ว่าเลดี้ลิเลียทำงานหนักแค่ไหน และเธอเหมาะสมที่จะเป็นราชินีในอนาคต เป้าหมายที่สองจูลิส น้องชายของเลดี้ลิเลีย ในยุคแห่งบาเลนไทน์คนต่อไป ฉันจะคอยบอกให้เขาปฏิบัติต่อพี่สาวเหมือนที่เธอปฏิบัติต่อเขา และคอยดูความพยายามของพี่สาว บางครั้งเราสามคนก็ดื่มชาด้วยกัน สุดท้ายจะอยู่ที่ทางเลือกของนางเอก เขาจะละทิ้งพี่สาวทันทีแบบนั้นให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด ดูแลคนในครอบครัวคือสิ่งที่ดีที่สุด เป้าหมายที่สามฉัน ต่อให้จะเป็นเป้าหมายในการจีบด้วย แต่ฉันไม่ได้สนใจนางเอกเลย ยิ่งไปกว่านั้น ฉันอาจจะตายก่อนเนื่องจากทำงานหนักเกินไป และเป้าหมายที่สี่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุด เจ้าชายบงคุ กับเขาฉันต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นหลายเท่า ครูสอนพิเศษกับฉันจับมือกัน ตาสุดท้าย เขาน่ะมันโง่และน่ารังเกียจ ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน ฉันก็ไม่สามารถลบล้างอนาคตที่น่ารำคาญออกไปได้ ดังนั้น ฉันจึงรายงานองค์ราชาเกี่ยวกับเลดี้ลิเลียอย่างตรงไปตรงมาเป็นประจำ จากนั้นเมื่อเข้าสถาบันการศึกษา ทุกอย่างดูเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เขาตกเป็นเป้าหมายของนางเอกอย่างง่ายดายฉันก็ยังไม่ยอมแพ้ นางเอกนั้นยังคงพูดคุยอยู่กับเป้าหมายการจีบ ต่อให้เป็นคนที่มีคู่หมั้นแล้ว เธอก็ไม่ลังเลที่จะแตะเนื้อต้องตัว ไม่ว่าพวกเขาจะพูดยังไง
ทำไมกันล่ะคะ ฉันก็แค่อยากคุยกับพวกคุณก็เท่านั้นเอง
สามัญสำนึกดูเหมือนจะถูกฝังไว้อยู่ในสวนดอกไม้ อย่างน้อยๆ ความพยายามของฉันก็เกิดผล ต่อให้เธอทำตัวน่ารักแค่ไหนก็ไม่มีใครสนใจเธอเลย นอกจากเจ้าชาย ฉันล่ะ อยากจะละทิ้งหน้าที่แล้วจัดเจ้าชายสักฝุ่น แต่มันก็ทำไม่ได้ และต่อให้ฉันบอกเธอไปกี่ครั้งแล้วว่าที่เธอทำมันน่ารังเกียจแค่ไหน แต่เธอก็ยังยิ้มกลับมาอย่างน่ารำคาญ ฆ่าทิ้งซะเลยดีไหม เครียด เหนื่อย โมโห รำคาญ
ขอบคุณมากนะคะ ท่านฟรานซิส มันคงลำบากมากสำหรับคุณ แต่กรุณาทำให้ดีที่สุดด้วยนะคะ
ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ เธออยากจะมอบมันให้กับเจ้าชาย แต่เธอก็ยังมาหาฉันแล้วมอบให้ฉันด้วย ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะทำให้ดีที่สุด เอ๊ะโว้อะไรนะ ใครมันจะไปรู้ข้างในมีอะไร ฉันไม่เอาหรอกนะ คนเขาอุตส่าห์ทุ่มเททำมา มันก็ต้องมีความรักอยู่ข้างในสิเฟ้ย ฉันไม่ยอมให้แกทิ้งมันไปหรอกนะ ฉันควรกินมันแทนดีไหมนะ มันอร่อยมากเลยนะ ถึงฉันจะรู้สึกเสียใจหน่อยๆก็เถอะ ในที่สุดผลของการทำงานหนักของฉัน ลิเลียนฟอนบาเลนไฮน์ข้าขอยกเลิกการมั่นกับเจ้า ฉันจะฆ่าแก ประกาศยกเลิกการมั่นกลางที่สาธารณะ ในที่สุดเส้นทางที่นางเอกเลือกก็คือเจ้าชาย จบสิ้นความพยายามของฉัน การมั่นกับผู้หญิงชั่วร้ายอย่างเธอ ถือว่าเป็นความอัปยศไปชั่วชีวิต ข้าจะขอยกเลิกการมั่นกับเจ้า แล้วแต่งงานกับมาเซีย แต่งตั้งให้เธอเป็นภรรยาของข้า ฉันน่ะรู้ว่าแกโง่ แต่ไม่คิดว่าแกจะโง่มากขนาดนี้ เอ๊ะ ชื่อของเจ้าชายกับนางเอกนี่มันยังไง เหมือนกับเพิ่งได้ยินครั้งแรกเลย แต่ช่างเป็นชื่อที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย
ผู้หญิงชั่วร้ายเหรอ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมเพคะฝ่าบาท
ใช่แล้ว ตอนนี้ต้องเข้าไปช่วยก่อน คอยดูไปก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงตานาย ฮะ ตาฉันเหรอ ได้ ข้าจะเปิดโปงความชั่วร้ายของเจ้าเอง เจ้าอิจฉาที่ข้าสนิทสนมกับมาเซีย แล้วเจ้าก็ตามรังควานมาเซียด้วยวิธีที่น่ารังเกียจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนในเกมไม่มีผิด แต่ลิเลียที่ฉันรู้จักไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่
ขอเข้าประเด็นเลยนะเพคะ ที่พระองค์บอกว่าหม่อมฉันคุกคามนั่นน่ะ คุกคามยังไง ช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยได้ไหมเพคะ
อย่างที่คิด ผู้หญิงชั่วร้าย ได้ เจ้าจะเสียใจ มาเรีย ข้าจะปกป้องเจ้าเองนะ เพราะงั้นไม่ต้องลังเล พูดมาเลย
ท่านลิเลียมักจะพูดตอกย้ำเรื่องสถานะทางสังคมของหม่อมฉันที่ต่ำต้อย แล้วเธอก็มักจะพูดเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับหม่อมฉัน หนังสือเรียนและชุดของหม่อมฉันก็ถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆ บ้านของหม่อมฉันไม่ได้ร่ำรวยอะไร จึงไม่สามารถซื้อใหม่ได้
โธ่มาเซียผู้น่าสงสาร ไม่ว่าจะกี่ชุด ข้าจะซื้อให้เจ้าเอง
อ๋อ ขอบพระคุณเพคะฝ่าบาท
จะเอาภาษีประชาชนมาทำเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้เนี่ยนะ
เรื่องนั้นเมื่อไหร่หรือคะ คุณน่ะมักจะพูดเรื่องไม่ดีของฉันตลอดเลยใช่ไหมล่ะ คนรอบข้างก็ด้วย มันแย่มากเลยนะ การปฏิบัติต่อคนที่มีคู่หมั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชม พวกเราได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันในการเรียนรู้ แม้ว่าจะเป็นโรงเรียน แต่ควรปฏิบัติตามมารยาทขั้นพื้นฐาน มีอะไรตรงไหนที่ทำให้คุณขุ่นเคืองใจงั้นเหรอ พอแบบนั้นไงล่ะคะ มันถึงได้แปลกนะ สถาบันการศึกษาควรเป็นที่ที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียม
ใช่แล้ว มาเซียน่ะเป็นคนที่ใจดี ไม่เหมือนผู้หญิงชั่วร้ายอย่างเธอหรอก ฝ่าบาท สถาบันการศึกษาเป็นที่ของผู้มีสามัญสำนึก ไม่ใช่พื้นที่ของคนที่ทำผิดกฎสามัญสำนึกจะพูดได้ เซิร์ส มีนักเรียนชายหญิงจำนวนมากที่บ่นถึงภาวะทางจิตใจและความเจ็บปวดที่เกิดจากคำพูดและการกระทำของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงระมัดระวังตลอด ไม่เพียงแต่เลดี้ลิเลียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงครูหลายคน ผมก็ด้วย แต่ก็แค่ตักเตือนเธอเท่านั้น ไม่ได้ใส่ร้ายอะไร นอกจากนี้ เธอยังมองหาแต่คนที่จะเป็นประโยชน์ต่อเธอเท่านั้น และคนคนนั้นก็ต้องหน้าตาดีด้วย อีกอย่างต้องเป็นเพศตรงข้ามเท่านั้น
ทำไมถึงได้พูดอะไรแย่ๆแบบนั้นล่ะคะ
เฮ้ ขอโทษมาเซียมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครอนุญาตให้เจ้าพูดกัน ก็จากราชาและราชินีไง ฮะ องค์ราชาและองค์ราชินีกำลังสงสัยในตัวพระองค์ และอนุญาตให้ผมแสดงความคิดเห็นในอย่างอิสระที่นี่ นอกจากนี้พระองค์ยังตัดชุดและอย่างอื่นนอกจากอุปกรณ์การเรียนให้นางอีกใช่หรือไม่ โอ้ย มีคนมาเพิ่มอีกแล้ว ท่านพี่ของกระผมมัวยุ่งอยู่กับการศึกษาในฐานะว่าที่ราชินี ดังนั้นจึงไม่ค่อยมาที่สถาบันบ่อยนัก แม้ว่าจะถึงช่วงเวลาเรียนก็มักจะเรียนในห้องแยกต่างหาก จากที่ดูแล้วแทบจะไม่ได้เจอใครเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้าวของเครื่องใช้อันไหนเป็นของเลดี้มาเซีย มีใครเคยเห็นพี่สาวของผมทำผิดบ้าง ก็อย่างที่เห็น แล้วทำไมพี่สาวของกระหม่อมถึงได้รังควานหญิงสาวคนนั้นได้ล่ะ
ยังมีอีกนะ ตอนที่ฉันเดินอยู่บนทางเดิน มีคนทำให้ฉันสะดุดล้ม
ฉันเห็นเธอล้มลงต่อหน้าเลดี้ลิเลียเองนะ
ฉันเคยถูกผลักในโรงอาหาร จนถูกน้ำซุปราดตัวด้วย ฉันเห็นเธอล้มลงตอนถือถาดอาหารข้างๆเลดี้ลิเลียเองนะ ฉันถูกพาไปที่แปลกๆ แล้วก็ถูกผลักลงสระน้ำด้วย
ฉันรู้ว่าเลดี้มาเซียน่ะพยายามเรียกเลดี้ลิเลีย แต่ดูเหมือนว่าเลดี้ลิเลียจะไม่สนใจ โห ทุกคน ฉันหมายถึง ทำไมฉันถึงไม่เห็นเลยล่ะ น่าเศร้านะ สุดท้ายดูเหมือนทุกอย่างจะกลับกลายเป็นอย่างที่ทุกคนคิด องค์ราชา องค์ราชินี ท่านพ่อ ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ บาคุ เจ้าต้องการที่จะยกเลิกการหมั้นกับลิเลียสินะ เอาล่ะ บอกความรู้สึกที่แท้จริงของเจ้ามาสิ
คือว่า
มันคือความจริง ผมไม่ได้รักลิเลีย ผมอยากใช้เวลาที่เหลือกับมาเซีย เอาละข้าอนุมัติ รวมถึงการหมั้นหมายและการแต่งงานของเจ้าในอนาคตด้วย ดีจังเลยเนอะมาเซีย
เพคะฝ่าบาท
เอาจริงดิ แบบนี้มันน่าเสียดายแทนเลดี้ลิเลียนะ การหมั้นระหว่างเจ้าชายและลิเลีย คือการชดใช้ความยากลำบากของลิเลีย และปกป้องเกียรติของเธอในอนาคต นี่ไม่ใช่การถอนหมั้น แต่เป็นการเพิกถอน ข้าขอโทษจริงๆนะลิเลีย
เพคะ หม่อมฉันไม่ได้เสียใจอะไร หม่อมฉันต้องขอบพระทัยองค์ราชาและองค์ราชินี รวมถึงทุกคนที่นี่ที่มีน้ำใจกับหม่อมฉันเพคะ
ท่านพ่อ ทำไมต้องไปขอโทษยายผู้หญิงแบบนั้นด้วยล่ะ อีกอย่างนะ หุบปาก ถ้าเจ้ามองเห็นความเด็ดเดี่ยวของลิเลีย และฟังคำตักเตือนของฟาซิสและคนรอบข้าง ข้าก็คิดว่าสักวันเจ้าจะเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้กลับไม่เปลี่ยนไปเลย ข้าและองค์ราชินีได้ตัดสินใจแล้ว บาคุ ข้าจะถอดถอนชื่อเจ้าออกจากกองมรดก
ฮะ แบบนั้นหม่อมฉันก็ไม่ได้เป็นราชินีนะสิ
เจ้าอยากเป็นราชินีงั้นหรือ
เพคะ ท้ายที่สุดแล้ว หากได้กลายเป็นราชินีก็จะสามารถอยู่ท่ามกลางเหล่าฮาเลมชายหนุ่มสุดหล่อได้อย่างภาคภูมิใจ ใช่ไหมล่ะเพคะ
ฮะ
ฉันได้ยินมาว่า ราชวงศ์น่ะ จะมีพวกนายหญิงไว้ในพระราชวังชั้นใน
ไม่ นั่นเพื่อฝ่าบาทเท่านั้น
ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมถึงมีแค่ผู้ชายเท่านั้นล่ะคะที่จะมีผู้หญิงเยอะๆได้น่ะ ฉันเองก็อยากมีนะ อยากได้ท่านฟรานซิสมาอยู่ในฮาเลมด้วย
ฮะ อะไรนะ ถึงตาฉันแล้วเหรอ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ก็ฉันน่ะเจอท่านฟรานซิสอยู่บ่อยๆ เขาทั้งเท่แล้วก็ใจดี เป็นเจ้าชายในอุดมคติเลยล่ะค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าคงจะดี ถ้าฉันได้เป็นราชินี ฉันจะได้รับเขาเข้ามาอยู่ด้วยในฐานะสามีน้อยของฉัน แต่ไม่ว่าฉันจะพยายามดึงดูดเขามากแค่ไหน แต่เขากลับไม่รักฉันเลย
อะไรเนี่ย ผมไม่ต้องการ ผมต้องขอโทษด้วย ถ้าผมต้องอยู่กับฝ่าบาทก็คงอยู่ในฐานะราชองครักษ์ ที่ผมคุยกับคุณ ก็เพราะว่าต้องการให้คุณมีสามัญสำนึกเช่นเดียวกับฝ่าบาท ผมมักจะดำเนินการโดยคิดถึงประเทศนี้ก่อน
แล้วถ้าฉันเป็นราชินีล่ะ ถ้าฉันเป็นแม่ของประเทศ คุณจะคิดถึงฉันตลอดไปเลยใช่ไหม
ฮะ อะไรของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
องค์ราชา องค์ราชินี ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วเหรอเพคะ เจ้าจัดเลย เอาเลยเต็มที่ เอาละค่ะ เรื่องสำคัญที่หม่อมฉันอยากจะพูดก่อนที่จะไป หม่อมฉันไม่มีทางรังควานผู้หญิงของฝ่าบาทด้วยความอิจฉา เพราะหม่อมฉันไม่ได้สนใจฝ่าบาทเลยแม้แต่น้อย ถึงกระนั้น มันเป็นการมั่นที่องค์ราชาจัดเตรียมไว้ หม่อมฉันในฐานะลูกสาวขุนนางจึงตระหนักถึงความรับผิดชอบของตัวเอง หม่อมฉันทำงานอย่างหนักเพื่อเป็นราชินี ไม่มีความลังเล แต่หน้าที่และความรู้สึกมันต่างกัน หม่อมฉันซื่อสัตย์ต่อพระองค์ แต่ความรู้สึกของหม่อมฉันมีให้ผู้อื่นนานแล้ว
ฮะ ฮะ อ๋อ เป็นอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่ได้ชอบข้าเหรอ แล้วทำไมถึงเอาของขวัญมาให้ข้าล่ะ
งั้นหม่อมฉันขอบอกตรงนี้เลยนะเพคะ นั่นน่ะ ไม่ใช่ของขวัญสำหรับพระองค์ หม่อมฉันคิดไว้แล้วว่าพระองค์จะไม่รับของขวัญใดๆจากหม่อมฉัน หม่อมฉันจึงใช้วิธีนี้เป็นทางผ่านส่งต่อให้คนคนนั้นเพคะ หม่อมฉันพยายามอย่างยิ่งที่จะปิดกั้นความรู้สึกนี้มาโดยตลอด แต่ในเมื่อการมั่นถูกยกเลิกไปแล้ว ตอนนี้หม่อมฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยเพคะ ขอบพระคุณมากเลยนะเพคะ
ข้าในนามราชาแห่งอาณาจักรนี้ อย่างที่ข้ากล่าวไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากที่บาคุถูกตัดออกจากกองมรดกแล้ว จะกลายเป็นเพียงสามัญชนธรรมดา และแต่งงานกับสามัญชนที่ชื่อมาเรีย หลังจากนั้นก็อยู่ด้วยตัวเอง
ฮะ
และในนามของข้า ณ ที่แห่งนี้ขอประกาศว่า การมั่นหมายของฟรานซิสและลิเลียได้รับการยืนยันแล้ว
ว้าวเยี่ยมไปเลย
ฮะ ข้าขอโทษนะฟรานซิส ที่ปล่อยให้ความรู้สึกของเจ้าที่มีต่อลิเลียต้องเก็บไว้เป็นเวลานานหลายปีเช่นนี้ ต้องอดกลั้นและพยายามมากเลยสินะ อย่างน้อยๆความรู้สึกตอนนี้ก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้อีกแล้วล่ะ ทำได้ดีมากฟรานซิส มันคุ้มค่าแล้วสำหรับฉัน ที่ต้องคอยรับฟังนายพูดถึงเลดี้ลิเลียอย่างกระตือรือร้นอยู่หลายครั้ง ฉันมีความรู้สึกให้เลดี้ลิเลียเหรอ พูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองที่นี่เหรอ ฉันไม่เคยคาดหวังกับสิ่งนี้เลยนะ ที่ฉันพูดกับผู้ชายคนนั้นเกี่ยวกับเลดี้ลิเลียอย่างกระตือรือร้น ก็เพื่อสร้างพันธมิตรให้กับเลดี้ลิเลียไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องห่วงเจ้าชายนะ เรายังมีเจ้าชายรองอยู่ ถึงอายุยังน้อยแต่อนาคตสดใสแน่นอน ใช่แล้วจ้าลิเลีย หนูจะช่วยมาเป็นครูสอนพิเศษให้กับคู่หมั้นของเด็กคนนั้นจะได้ไหมจ๊ะ
ถ้าราชินีคิดว่าหม่อมฉันเหมาะสมก็ยินดีเพคะ
แม้ต้องเหมาะสมอยู่แล้วสิจ๊ะ เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้นะ แต่ทำไมฉันถึงตามไม่ทันเลยล่ะ
ท่านฟรานซิส ดิฉันชื่นชมคุณมาโดยตลอด ตั้งแต่ที่คุณช่วยฉันไว้ที่โถงทางเดินของปราสาท ฉันหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคุณต่อไปนะคะ
ฉันคิดว่าความรู้สึกของฉันถูกฝังกลบไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคำตอบของฉันจะถูกกำหนดไว้แล้ว ขอบคุณครับ ด้วยความยินดี